เอ็มก็จะไม่ไปภูเก็ตถ้าไม่ได้ดู วี ที อาร์ ใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวนะยังไงเอ็มก็ไม่ได้ดูอยู่แล้วนี่
พี่อาบน้ำนอนได้
ทุกคนไปเตรียมตัว
ไม่ไหวง่วงนอนพี่ปวด
เดี๋ยวเราซ้อมอย่างอีก
ฮะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้แสดง
เออเนี่ยจำเนื้อได้
วันนี้วันศุกร์อยู่เลยวันนี้วันศุกร์อยู่เลยเมื่อกี้นี่สิ่งที่เราทำคือฝันไปอยู่
เราฝันอยู่
ละเมออยู่
เก่งไปเก่งได้เก่งไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ทั้งบ้านเลยดูดิ
โอ้โห ตั้งแต่ซีนเมื่อกี้แล้วไอ้คิดว่าใช่หรือเปล่าทุกคนนั่งแบบตอนจบอะ
เราจะได้
มันมองจากมุมบนอะ
เราก็ถ่ายจากมุมบน
แบบ
เขาถ่ายมุมบนเลยเหมือนแบบ
เหมือนจูบเลย
เหมือนกันแบบเหมือนกับ
ไอคิวบอก
แต่ไม่โดนนะแต่ใกล้
โดนอะ
เอ้ยอะไรเนี่ยอยู่กับพี่แม็ก
จมูกชนอ่ะ
เฮ้ยพี่ดูมีมีอย่างนี้ด้วยมีอย่างนี้ด้วยเลยเฮ้ยมีแบบหยิกหู
ฉันไม่รู้
ว่าไม่มีคน
ดูแล้วไม่ใช่เหรอเดี๋ยว
เอามาเอามา
ตอนท้ายถามพี่บู
ใช่หรือเปล่า
อะไรคือการมีลูกพี่
อาบน้ำเดี๋ยวพี่ง่วงนอนจริง
มันช็อกตรงนั้นแล้วก็เลยแบบ
มีแพลงแพลงหนึ่ง
แต่ยังไง
รู้แล้วตอนเนี้ย
ตอนนั้นไม่รู้ก็เดินกลับมาพี่บูมสรุปไม่มีคนออกเหรอแบบ
อ้าวผมไม่ทันเลย
ไม่แต่เห็นมันอยู่ตรงนั้น
ถ่ายมา
มันช็อกอ่ะ
ผมคุณรีบถอดเลยเหรอครับผมอาบน้ำนอนเลยเหรอเออมันน้าทุ่มมากเฮ้ยเดี๋ยวดิโอ้
เป็นเรื่องอย่างเงี้ย
เป็นซะอย่างเงี้ยเนี่ยฮะพี่ภูมิไม่เกี่ยวเลย
โดนลงอะไรโดนอีกแล้ว
เรื่องนี้คิวจะไม่ทนนะครับ
เสื้อแม่งเหมือนพี่มากพระโขนงมากตอนเนี้ย มาก
เหมือนพี่ยองใครน้องทำไมพี่
อย่าอีปอนเฮ้ยมาอีกรูปนึงขออีกรูปนึงขออีกรูปนึง
ขอรูป
รวมรวมตัวเด็กแว้นรวมตัวเด็กแว้น
ลูกท้ายลูกท้ายเด็กแว้น
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงถ่ายไปผู้หญิงถ่ายไป
มุกยืนเลยมุกยืนเลย
ผู้หญิงถ่ายไปผู้หญิงถ่ายไป
โอ้โหผมไม่เห็นกล้องเลย
ผู้ชายแว้น
ไอ้มุกเต็มหน้าเต็มจอเลยขนาดนั้น
ระวังมุกระวัง
ผู้หญิงผู้หญิงถ่ายธรรมดาไป
เด็กแว้นใช่ไหมจัดให้
หนึ่งสอง
อ่าเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวพี่
ไอ้มุกมันกดถ่าย
โอเคยังยังยังไม่ก่อนหนึ่งสอง
คือมีคู่เกย์หันหน้ามองกันคืออะไร
คืออะไร
อันนี้แว้นแบบติดยาเลยนี่แว้นแบบติดยานี่
หน้าตอบ
ติดติดเลย
เฮ้ยแม็กเหมือนพี่มากมากเลยแบบว่า
ติดมันหนักๆอ่ะ
อีกไหมอีกไหมอีกไหม
โอ้
รูปสุดท้ายแล้วนะ
อะไรอะไรนะ
<laughs>
เนี่ย watermelon
เมย์เข้ามาอีกหนึ่งสอง
อัพแอะ
เย้
คือบอกว่าหล่อมุมข้างนี่ไม่คิดจะหันมุมอื่นเลยใช่ไหม
ไม่เอาแล้วติดติดตรง
เฮ้ยแต่ชอบทรง
อันนี้แบบ
ผมพี่ว่ะเนี่ยไม่
พี่ก็บอกว่าอาทิตย์หน้าก็ให้เขาตัด
มอลิเคไม่คุย
อะไรนะ
ล้างหน้าเดี๋ยว
เนี่ยมัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมอยากรู้จริงอะพี่เปิดหมวกที่อ่ะทั้งสองโชว์เลย ตัดทำไมผม
ต่อยัง
เปิดดิเปิด
โชว์ดิ นี่ดู
ปากมาไม่ธรรมดานะจะบอกให้
แผลเป็น
หมอเย็บ
ไอ้บ้า
เนี่ยทำไมไม่ถามเขาพี่พี่ขับซื้อสเป